ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ความอุดมสมบูรณ์อย่างผืนป่าฮาลาบาลาค่ะก็ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่านานาชนิดนะคะเป็นทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงการพิทักษ์ป่าฮาลาบาลาค่ะก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดการใช้ประโยชน์ร่วมกันภายใต้พหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมได้จากรายงานค่ะ
ครับ
ภาพการทำงานเชิงรุกแบบบูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมภารกิจรักษาความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้คือการปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนทางเท้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่ปกครองรวมไปถึงการลาดตระเวนทางน้ำเพื่อสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในทุกรูปแบบเพื่อดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาชื่นชมธรรมชาติในผืนป่าฮาลาบาลาแห่งนี้และถือว่าเป็นความโชคดีของคนในพื้นที่ได้ใช้ทรัพยากรในพื้นที่ด้วย
คำว่าป่าฮาลาบาลาก็หมายถึงพื้นที่ป่าส่วนหนึ่งอยู่ฝั่งจังหวัดยะลาเราเรียกว่าป่าฮาลา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออยู่ฝั่งนราธิวาสเราเรียกว่าป่าบาลา พื้นที่ตรงนี้รวมกันแล้ว ไม่ต่ำกว่า แปดแสนไร่นะครับ และก็รับผิดชอบกันหลายหน่วยงานมากนะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ของโครงการจุฬาภรณ์พัฒนาเจ็ดจังหวัดยะลา พื้นที่ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของป่าฮาลานะครับ มีเนื้อที่ประมาณ สามพัน กว่าไร่นะครับ แต่พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นยังอยู่ในหนึ่งเขตอุทยานแห่งชาติบางลางนะครับ แล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา แล้วก็เขตนิคมสร้างตนเองทานโต นิคมพัฒนาภาคใต้ นิคมเบตงนะครับ แล้วก็นิคมแว้ง นิคมสุขิริน แล้วก็ นิคมศรีสาครนะครับ รวมแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดหรือแปด หน่วยงานนะครับ ที่พยายามขับเคลื่อนดูแลรักษาผืนป่าตรงนี้อยู่ครับผม
เป็นระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วที่ทุกภาคส่วนร่วมกันทุ่มเทกำลังกายและกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศทราบถึงการพิทักษ์แนวชายแดนและผืนป่าของประเทศไทยโดยเฉพาะป่าที่สำคัญของชายแดนใต้คือป่าฮาลาบาลาแห่งนี้เพื่อยืนหยัดว่าทรัพยากรที่ปรากฏนี้สร้างขึ้นจากการมีส่วนร่วมของคนไทยทุกคนและเป็นอเมซอนแห่งเอเชียทำให้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของแม่น้ำหลายสาย
ครับความสำคัญของป่าไม้ก็คือป่าก็คือชีวิตนะครับก่อกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่าง ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนทางเท้าร่วมกับเจ้าที่ป่าไม้ และเจ้าที่ปกครองและสองลาดตระเวนทางน้ำนะครับเพื่อสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ดูแล ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่เข้ามาชื่นชมธรรมชาติในผืนป่าแห่งนี้ครับและขอให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศทราบว่า ตำรวจตระเวนชายแดนยังคงพิทักษ์ แนวชายแดนและก็ผืนป่าของประเทศไทยโดยเฉพาะป่าที่สำคัญของชายแดนใต้ก็คือป่าฮาลาบาลาครับ
ก็เป็นคำถามที่ดีนะว่าว่าถ้า ประชาชนอิ่มท้องหรือว่าท้องอิ่มนะครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับโอกาสที่จะไปบุกรุกป่าหรือจะไปล่าสัตว์ป่าเพื่อเอามาทำเป็นอาชีพหรือมา ทำการเกษตรอย่างเป็นแปลงใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะจะไม่มีความคิดตรงนั้นนะครับ ที่สำคัญตรงนี้ นะมันมีน้ำพอมีน้ำก็มีปลา นะครับถ้าเราไม่ขี้เกียจนะเราไม่ขี้เกียจก็เอาเวลาจากที่ว่างเว้นจากงานประจำเนี่ยไปหาปลาเพื่ออะไรหนึ่งเป็นอาหารนะครับหรือไม่ก็ถ้าตลาดต้องการแล้วก็มาแปรรูปขายได้นะทำปลาส้มหรือผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะครับที่สามารถที่จะเลี้ยงเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ครับผม
คือเวลาเข้าป่า เวลาออกลาดตระเวน ส่วนมาก ก็ดูแล โซนนี้จริงๆแล้วมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีมันแทบไม่มีด้วยนอกไอในพื้นที่ของอุทยานที่ว่าไอ้ตัดไม้ทำลายป่าอะไรเงี้ย แต่ลาดตระเวนนี่คือป้องกันและก็ปราบปราม คนล่าสัตว์ตัดไม้ ก็แค่นั้นเองจริงๆแล้วไอ้เรื่องดูแล ป่าแล้วก็จริงๆมันต้องมันต้องร่วมไม่ใช่ว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่อุทยานอย่างเดียว มันต้องร่วมอีกหลายๆหน่วยงานแล้วก็ทางภาครัฐภาคประชาชน แล้วก็ประชาชนเองมันต้องช่วยกันดูแลรักษาป่า
การพิทักษ์ผืนป่าฮาลาบาลาถือได้ว่าเป็นการดูแลทรัพยากรที่สร้างการมีส่วนร่วมของคนไทยทุกคน เป็นความโชคดีของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีผืนป่าฮาลาบาลาแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ และระบบนิเวศวิทยาที่อุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เพื่อให้พื้นที่ป่าได้เป็นพื้นที่สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนต่อไป